สวัสดีค่ะ วันนี้จิมจะพาทุกๆท่านมาสวดมนต์บทบูชาดาวพฤหัสบดี และคาถาบูชาดาวพฤหัสบดี ตามที่หมอช้าง ทศพร ศรีตุลา แนะนำให้สวดคืนนี้ก่อนนอน หรือถ้าสะดวกตามฤกษ์ควรสวดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สามารถสวดได้ทุกราศี เน้นที่ราศีกุมและราศีสิงห์ไม่ควรพลาด โดยให้ตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลังจากนี้ขอให้มีความสำเร็จราบรื่นทุกประการ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมราโยนิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเนจรา จิรัสสังวายะมันตาปิ เนวะสังขิงสุคันหิตุ พรัมมะมันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัมพนามเห คาถาบูชาดาวพฤหัสบดี สิบเก้า จบ พระสัมสัมวิสะเทพะ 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 พระสัมสัมวิสะเทพะ